นี่ครับ สวัสดี ไอ เอฟ ซี เพจพ่อค้าทิว TV นะครับ เอฟ ซี YouTube นะครับ ลูกค้า เพจพ่อค้าทิว ขายทุกอย่าง เพจ Yeezy and Sneaker by ทิว Sneaker เอฟ ซี หรือเพจพ่อค้าทิวนะครับ อ่า หลายเพจมากเลยครับ ผมก็จำเพจผมไม่ได้ เอาเป็นว่าใครอยากอุดหนุนผม อยากลองซื้อ Yeezy ใส่นะครับ อยากได้งานดีๆ หรืออยากได้แท้ หรือต้องการอะไรนะครับ อยากปรึกษาอะไรนะครับ พิมพ์ไปใน Facebook ว่านะครับ Facebook ว่า พ่อค้าทิวนะครับ หรือใส่แฮชแท็กพ่อค้าทิวนะครับ ก็จะเจอหน้าผมสลอนอยู่นะครับนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาดูติดตามไปทางนั้นได้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูม้าแท้ม้าปลอมดูยังไงนะครับ ม้าแท้ม้าปลอมดูยังไง อาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ก็ให้ดูแบบคร่าวๆ ดูแล้วอ๋อ ดูแล้วใช่เนาะดูแล้ว เออ พอไปได้ พอดูได้ พอเดาได้ อะไรประมาณนี้ โอเคไหมครับ อืม ก่อนอื่นครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลยพี่ เดี๋ยวลืมนะครับ โอเคนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ พ่อค้าก็พูดเก่งในไลฟ์สดนะครับ แต่ในกล้องก็เขินๆหน่อยนะครับ เออ ก็อาจจะไม่ชินไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับ อ่า โอเคครับ ผมชื่อทิวนะครับ ตามที่บอกนะครับ พ่อค้าทิวก็ต้องชื่อทิวครับ รองเท้าสองคู่นี้ครับ มองด้านหน้าดูออกไหมครับ ว่าคู่ไหนแท้คู่ไหนปลอมนะครับ บอกเลยพี่ มีคู่หนึ่งผมขายพันแปดคู่หนึ่งผมขายสามพันเอ็ดครับ ในเนี้ย เหมือนกันมากเลยครับ ผมเพิ่งไลฟ์ขายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าก็บิดประมูลกันอย่างเมามันนะครับ ของปลอมขายแพงยังทิวพันแปดว้ายมันไม่แพงเลยพี่สำหรับราคาพันแปดอ่ะ ผมบอกตรงๆถ้าพี่เคยซื้อราคาสามร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบนะครับ อย่าเอามาเทียบกับรองเท้าที่ผมขายแจ้งปลอม พันกว่าบาทนะครับหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ มันเคยได้ลุ้นแท้ไหม มันมีสิทธิ์จะออกแท้ไหมอ่าพิจารณาดูได้เลยครับ แค่ให้โฟมมันเป็นเม็ดมันยังจะมีไหมนะครับ ตอนนี้เริ่มหลุดลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็คัดงานที่สูงขึ้นนะครับ คัดเกรดที่มัน คุณภาพขึ้นเอ่ออาจจะมีร้อยสองร้อยนะครับ Yeezy ในอนาคตนะครับ แต่ Yeezy ในอนาคตร้อยสองร้อยก็คือร้อยสองร้อยอยู่วันหนึ่งครับครับ หนึ่งแล้วพี่ เดาได้เลยครับ ไม่แท้แน่ๆนะครับ เออ ราคาไม่ได้เลยนะครับ ใส่ไปอาจจะโป๊ะบ้างนะครับปัวบ้างนะครับ อ่ามาดูสองคู่นี้ครับ ผมยังไม่เฉลยนะ ผมขอเฉลยท้ายคลิปนะครับ ให้ลูกค้ามองข้อแตกต่างนะครับ อ่ะให้ลูกค้าดูทรงเป็นอันดับแรกครับ อืม ทิกนะครับไม่มีอะไรมากเลยพี่นะครับ ก็ ค่อยๆดูไปนะครับ ข้างเนี้ย เอาเป็นว่า ยางใสกับยางเหลืองอะไรกันนะครับ เปรียบเทียบยางใสกับยางเหลืองนะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ใหม่มากนะครับ ให้ดูทรงครับ ดูทรงนะครับ ดูออกยังพี่คู่ไหนแท้ ดูออกยังนะครับ ดูออกยังนะครับ ลองลองทายกันในใจดูพี่ ดูออกยังครับ คู่ไหนแท้ คู่ไหนปลอม นะครับ เออ นะฮะ คู่ไหนแท้ คู่ไหนปลอมครับ ดูทรงนะ สกรีน Adidas เหมือนกันเป๊ะนะครับ อ่า อันดับที่สองครับ ขออนุญาตให้ดูพื้นดูโฟมนะครับ พร้อมกันเลย มองออกยังครับ มองออกยัง คู่ไหนแท้ คู่ไหนปลอมครับ คู่ไหนแท้ คู่ไหนปลอมมองออกหรือยังครับ อ่าถ้ายังมองไม่ออกพี่มาดูต่อไปครับ ดูนวมครับ ดูนวม ดูนวมครับเอาดูนวม อ่า ข้างยางใสครับ อืม ข้างยางเหลืองครับ ดูนวมครับ เออ นะครับ ดูนวมครับ ดูนวม สวยมากเลยนะครับ มาดูที่ป้ายต่อครับ อ่า ตัวนี้ดีหน่อยครับ เป็นตัวปีสิบแปดทั้งสองอันเหมือนกัน ดูป้ายครับผม โอ้โห โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นพี่ ดู นี่คือข้างนี้ครับ อ่ะ มาดูข้างต่อไปครับ สี่ สองจุดห้า เนี่ย โอ้โหพี่ นี่แหละพี่ แยกออกไหมครับ ของแท้กับของปลอม เหมือนกันมาก มันทำยังไงดีเนี่ยอาจารย์นะครับทำยังไงดีเที่ยว ถึงจะเราจะรู้ว่าอันไหนแท้ อันไหนปลอม คู่นี้พี่ผมจับจุดสังเกตสังเกตนะครับ ตรงป้ายได้นะครับ อ่ะ ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ที่ชัดเจนเลยนะ คำว่า Adidas นะครับ Adidas ที่ Adidas ข้างล่างนะครับ เห็นไหมคำว่า Adidas และมีจุดไข่ปลาข้างบน ไข่ปลาข้างบนมันจะเป็นตัว R นะครับ เล็กๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีภาพแบบซูมขอบขึ้นให้นะครับ เทียบระหว่างสองคู่นี้ให้นะครับ เออ
นี่เป็นข้างของของแท้นะครับ สังเกตดีๆนะครับตัว R ครับนี่ก็เป็นข้างที่เป็นของปลอมนะครับไซส์สี่สิบสอง สังเกตดูตัว R นะครับ ตัว R จะเห็นเป็นรูปตัว R แบบ เกือบชัดเจนครับ มีจุดว่าง สามจุดสาม ที่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ
อ้าว แล้วถ้าไม่มีป้ายเทียบล่ะพี่ จะดูยังไงว่าแท้หรือปลอมนะครับ ไม่อยากลงเช็คกลุ่มเลยพี่ ลงเช็คกลุ่มบางทีก็ เซียนก็ไม่รู้ตัวจริงหรือตัวปลอม บางคนก็เอาโปรไฟล์ปลอมมาเช็ค บางคนเออมีหน้ามีตาเอาโปรไฟล์จริงเช็คก็ดีหน่อย ผมเนี่ยผมเอาโปรไฟล์ผมลงเช็คเลยครับ ผมไม่เคยแบบโอ้เอาเอาเฟซอวตาร มาลง legit check นะครับ มันเสียหายของคนที่ลง legit check หนึ่งเขาไม่ไม่ได้เชื่อถือไง ถ้าเอาโปรไฟล์ผมลงไปเช็ค legit check เออเขาก็เรื่องรู้ผมมีตัวตนจริงเนาะผมรับผิดชอบต่อคอมเมนต์ที่ผมเมนต์นะ ถ้าผมผิดผมก็ยอมรับ ไม่ใช่แบบว่าเอาโปรไฟล์อะไรไม่รู้ลงเช็คแล้วก็ผิดแล้วไม่ยอมรับนะครับเออ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าสองคู่นี้ถ้าไม่มีคู่หนึ่งเทียบนะครับ อ่ะผมเทียบน้ำหนักให้เลยพี่ น้ำหนักไม่ต่างนะครับ น้ำหนักไม่ต่างครับ อ่ะเทียบจุดง่ายๆเลยพี่ เมื่อกี้สังเกตเห็นไหมนวมครับ นวมแท้จะอ้วนตับเลยนะครับ เนี้ย ทิกดูนวมนะเห็นไหม นวมแท้จะอ้วนตับเลยอ้าวผมใส่เลยแล้วนะครับ ว่าข้างนี้แท้นะครับ เออโอเคครับ สรุป สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ที่แท้นะครับ เออ นวมอ้วนตับชิดหูหลังนะครับ เห็นไหมหูหลังนะครับ หูหลัง หูหลังคือตรงเนี้ย แน่นเข้าไปข้างในเลยครับพี่ เอออ้วนตับ ขยับขึ้นมาใกล้เส้นขอบบนมากนะครับ ต่างจากอ่ะดูคู่นี้ครับ นวมคู่นี้ก็ชิดอยู่นะ แต่มันยกไม่ถึงไม่ไม่ใกล้เคียงเหมือนตัวนั้น แต่ถามว่านวมแบบนี้มีแท้ไหมมีนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ใช้ได้เฉพาะพวกมาลาย พวกปีสิบเจ็ด สิบแปดนะพี่นวมถึงจะชิดหน่อยนะครับ ถ้าหลังจากนั้นนวมแบบโอ้ไม่รู้มันทำหาเหวอะไรมานะครับ อ่าที่ผมไม่มีอะไรมากครับพี่ประมาณนี้ แต่ส่วนมากนะครับที่ผมเช็คงานรองเท้ารองเท้าลงเกลือเลยนะรองเท้าที่ผมขายอยู่อะ Yeezy ผมไม่ได้ดูอะไรเลยพี่ ผมเจ็บจับแค่เนี้ยอ้าวผมบอกคลิกเลยนะผมดูแค่เนี้ย ผมรู้เลยนะครับ เม็ดโฟมเลยพี่อ่ะ ดูง่ายมากนะครับ จะเกรดดีแค่ไหนมันก็ทำเม็ดโฟมแท้ไม่ได้ครับ เม็ดโฟมมันมันเหมือนเนื้อไข่อะพี่ เหมือนก้อนไข่อะมันมันนวลนวลนะครับ มันมันนวลนวลปีสิบแปดแบบเนี้ย ยังไงก็แท้ครับ อืม ปีสิบแปดมาแบบเนี้ย เออ เหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้งแฟบแฟบแบบนี้ยังไงก็ปลอมครับ เอกลักษณ์โฟมปีสิบแปดพี่นะครับ ไข่ไข่นวลนวลตึงตึงบางทีมาเป็นแผ่นนะครับ โฟมปีสิบแปดอ่ะ มันมันเกิดความร้อนมันจะละลายครับ โฟมปีของปีม้าลายปีสิบแปดมันจะเป็นแผ่นเลยพี่นะเออนั่นก็โฟมแท้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ของปลอมนะ บางทีคิดว่าโอ้โฟมไม่เป็นเม็ดเลยปลอมบ้าจบเลยนะครับ โดน โดนโดนโดนเขาหลอกแล้วพี่นะครับ โฟมไม่เป็นเม็ดไม่ใช่ว่ามันจะปลอมนะครับ เพราะว่าบางทีมันเกิดแบบความร้อนเข้มๆหน่อยมันก็ จะทำให้อ่าแผ่นโฟมมันละลายนะครับ โอเคพี่ trick ก็ไม่มีอะไรมากพี่ดูม้าแท้ม้าปลอมครับม้าแท้นะครับ มีลายม้าแท้ไม่ ม้าลายแท้มีลายม้าลายปลอมไม่มีลายครับ <laughs> เอาง่ายๆนะครับ คือตามจุดที่ผมเช็คเลย trick ผมก็คือโฟมครับ โฟมมันมันปีสิบแปดอ่ะเอาง่ายๆเทียบปีสิบแปดเลยนะ ผมจะเดี๋ยวผมจะทำคลิปชี้แจงเรื่องโฟมตั้งแต่ปีสองพันสิบห้านะครับ ตั้งแต่สองพันสิบห้าจนถึงสองพันยี่สิบสองเลยเอาไหมนะครับ ถ้าเอานะครับ ฝาก กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามร้อยไลค์อ่ะผมขอสามร้อยไลค์พอกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ ขอให้แบบวิวทะลุทะลุทะลุทะลวงเลยนะบลงปงเชงนะครับ เออนะครับสำหรับคนที่ยัง ติดใจกระแส Yeezy อยู่นะครับ ก็ ฝากเลยนะครับ เพจผมนะครับ เพจทิวสนีเกอร์นะครับ โอเคเนาะเจอกันครับพี่ จุบจุบนะครับ กดไลค์กด sub ย้ำย้ำไว้นะพี่นะ เจอกันพี่ ขอบคุณมากครับ อืม ไปแล้วพี่